สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศเทศกาลงานแข่งเรือยาวนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น สิบสอง ฝีพายนะคะ ไม่ใช่แข่งเรือยาวแบบว่าคนเยอะๆ เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ เป็นเรือยาวขนาดเล็กนะคะ แค่ สิบสอง ฝีพายค่ะ อันนี้เป็นการแข่งเรือยาวประจำตำบลกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆ เขาก็จะมาลงซ้อมกัน ลงซ้อมสนามจริงกันก่อนนะคะ ก็มีเรือหลายลำจากทุกหมู่บ้านที่ร่วมแข่งนะคะ ก็จะมาลงซ้อมกัน วันนี้อากาศไม่ร้อนค่ะ ท้องฟ้าครึ้มนิดๆนะคะ แล้วก็เอ่อมีฝนตกปรอยๆด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็เป็นการแข่งขัน เขาเรียกแข่งขันภายใน ยังไม่เปิดโอเพ่น แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้จะเป็นโอเพ่น เปิดให้เอ่อคนภายนอกเข้ามาแข่งขันด้วยนะคะ โดยที่จะคัดจากเอ่อวันนี้ที่ชนะนะคะ รอบคัดเลือกวันนี้ไปแข่งพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดให้คนนอกเข้ามาแข่งขันด้วยค่ะ ก็ขอให้เป็นคนไทยแล้วก็อยู่ในภาคอีสานนะคะไม่รับภาคกลางค่ะ ก็สามารถลงทะเบียนแข่งขันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าที่จริงเขาลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือลงไว้นานแล้วแหละ อันนี้ก็จะอธิบายกติกาคร่าวๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆริมหนองมาฝากทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็จะมีเรือยาวหลายลำนะคะ ที่มาลงซ้อมก่อนแข่งนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าถ้าเป็นกีฬาเขาเรียกว่าวอร์มนะคะ หลายลำเลยของแต่ละหมู่บ้านค่ะ เสียงภาคอาจจะแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่าไปเชียร์มาค่ะ ก็มาใส่เสียงทีหลังนะคะ มาตัดต่อทีหลังอันนี้ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละหมู่บ้านก็เริ่มซ้อม อันนี้ยังไม่เอาจริงก็แค่พายแบบเบาๆไปก่อนให้มันคุ้นชินกับท่าน้ำร่องน้ำของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องไปจับฉลากว่าจะได้ร่องน้ำข้างในหรือว่าข้างนอกนะคะ อันนี้เขาจะแข่งกันครั้งละสองลำค่ะ แล้วก็เอาผู้ชนะไปแข่งพรุ่งนี้กับเอ่อรอบโอเพ่นรอบกับเอ่อเรือข้างนอกอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้แค่ซ้อมเบาๆนะคะ ยังไม่เอาจริงค่ะ ก็ให้มันคุ้นชินกับแม่น้ำให้มันคุ้นชินกับสถานที่ เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะซ้อมที่ท่าน้ำของแต่ละหมู่บ้านค่ะ ก็คืออันนี้สนามแข่งจริงก็ไม่มีใครได้ซ้อม อันนี้ก็ลองซ้อมความพร้อมเพรียงค่ะของแต่ละ เรือของแต่ละหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะคะ ประมาณ เก้าโมงค่ะ ที่เขาจะเริ่มแข่งกันไม่ร้อนมาก เพราะว่าสภาพอากาศก็ ครึ้มค่ะ บรรยากาศเป็นใจมีฝนตกปรอยๆ เย็นสบายค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะ เอาบรรยากาศแข่งจริงมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ ขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ